Speak out.
ค่ะ แล้วก็มาอยู่กับเราแล้วนะคะ ผู้กำกับการแสดงนะคะ Fame The Musical ที่จะมาบอกเล่าความซุกซนของเหล่าบรรดาเด็กลิงทั้งหลายนะคะคุณสุวรรณดีจากกราวรวุฒิค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ ครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าที่
เป็นโอ้โห
ไม่ใช่อะไรคุณก้อง ที่เรียกน้องๆว่าเด็กลิงเนี่ยนะ เพราะว่าผู้กำกับเขาชื่อลิง
ชื่อลิง
เด็กๆพวกนี้เขาเป็นเด็กของพี่ลิง
น้องจ๋าอย่าว่าแต่น้องเลยเราสองคนก็มาจากเขาเหมือนเขา
ผ่านมือเข้ามาแล้ว โอ้โห
พวกพวกนี้เป็นหนูทดลองรุ่นแรก
พี่เนี่ยอยู่กับเขาแต่รุ่นแรกๆเริ่มทำมาหากินพร้อมกันนะลูกเอ้ย
น้องน้องอยู่ถึงตีอะไร
เออเฮ้ย
หนึ่ง
ตีหนึ่งครับหนึ่ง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 
เธอตีหนึ่งเธอยังมีแฟนคลับส่งข้าวส่งน้ำฉันกับก้องปิยะ อยู่ที่นั่นน่ะศูนย์สุขภาพจิตอ่ะ
จริงๆออฟฟิศเก่าอยู่ศูนย์สุขภาพจิตอุ้ยว้าง
เอาเหรอครับ
ใช่
ใช
อ้างว้างมาก
่
เมื่อกี้หนูเข้าใจว่าซ้อมจนต้องไปอยู่
ออฟฟิศเก่าแรกอะศูนย์สุขภาพจิต
มันจะเป็นสมาคมสุขภาพจิต
เออถามเขาสิ
เอาถามพี่ลิงดีกว่านะคะก่อนจะมองเห็นพวกเด็กลิงทั้งหมดนี้เนี่ยพี่ลิงเห็นอะไรในเรื่องเฟรมถึงได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทำคะ
เออ อืม
เออส่วนหนึ่งก็คือว่าพี่ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นสากล แล้วก็พอมาถึงในยุคนี้มันมันเข้ากับสังคมไทยในยุคนี้ด้วย
ยังไงพี่เข้ากันในแง่ของ
นะคะ ก็คือคือตัวเรื่องมันก็จะพูดถึงจริงๆแล้วมันก็จะพูดถึงเด็กๆอย่างเงี้ยที่ที่ที่แบบมีความฝันใช่ไหมฮะที่ที่จะทำงานทางด้านแบบสายบันเทิง
อืมอืม
แล้วก็มาเรียนในโรงเรียนศิลปะแล้วก็ อ่าก็ต้องค้นพบกับความจริงที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ง่าย
อืม
อย่างที่เห็นคือไอตอนสอบเข้าได้ก็ว่าเราประสบความสำเร็จละ
อืม
แต่ว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนหนักมากเรียนอย่างหนักแล้วก็จบออกมาก็ไม่รู้ว่า
ฮะ
จะประสบความสำเร็จในอาชีพด้วยหรือเปล่า
อืม
นะคะ
แล้วเรื่องราวของเอ่อภาคไทยเนี่ยมันจะต่างกับต้นฉบับไหมพี่ลิง
จริงๆแล้วเรื่องนี้นี่เอาคือแปลมาเลยนะคะไม่ไม่ไม่ได้แปลงเลย
แปลมาเลย ไม่มีแต่แปลบางส่วน
ไม่ได้แปลงเลยเพราะว่าเป็นเป็นคือเล่นเล่นในไอ้ New York High School of Performing Arts เลยหมายถึงว่าเพราะจริงๆแล้วโรงเรียนนี้มันมีจริง
อืม
ใช่ไหมฮะก็คือแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมัน inspire มาจากหมายถึงว่ามันได้ได้แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากหนังจากซีรีส์แล้วก็มาทำเป็นละครบรอดเวย์โดยที่เอาตัวเรื่องเนี่ยเป็นเหตุการณ์ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่รุ่นแปดสิบสี่ใช่ไหม
เห็นไหม
อืม
ก็คือ
ย้อนไปใช่ไหมพี่ลิง
ก็ก็
รุ่นรุ่นแปด
ย้อนไป
หมายถึงว่าเป็นรุ่นสุดท้ายที่เรียนที่ตึกนี้ก่อนที่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เขาไปอยู่ที่ลินคอล์นเซ็นเตอร์
สี่
พี่ลิงขาอย่างนี้นี่ก็ต้องไปขอลิขสิทธิ์อะไรมา
อ๋อ
ใช
เป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วก็เอามาแปลเลยนะ
่ ใช่
ซื้อลิขสิทธิ์แพงไหมพี่ลิง
ใช่ แพง
แพง คุณท็อปคุณท็อปคุณท็อปเวลาอยู่เฟรมถ่ายรูปแบบ long shot นะเห็นแบบทุกคนนึกว่าเป็นเด็กนักเรียนด้วยเลยจริงอ่ะเออ
แล้วต้องเป็นภาพระยะไกลใช่ไหมคะ
เพราะระยะไกล
นี่คนนี้พี่ลิงให้เกียรติกับรายการเราเพราะมีการแต่งหน้าด้วย
เออ เออ เขาบอกกันว่าคุณท็อปละครเพลงเรื่องนี้น้องๆหลายคนเนี่ยปลื้มกับเพลงในละครเรื่องนี้ยกตัวอย่างคุณนัท
นี่
อืม
นักศักดาธร
ศักดาทร นะฮะก็ปลื้มกับเพลงที่ร้องเหมือนกัน
ใช่ครับ
คือเพลงอะไรฮะ
Nat ได้ร้องเพลงชื่อ I Want to Make Magic ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกก่อนมาออดิชั่นเนี่ยไม่เคยฟังเพลงนี้นะ แต่พอมา cast แล้วได้ฟังเพลงนี้รู้สึกว่าโอ้โหมันมันเพราะมากอะไรเงี้ยแล้วก็อยากเล่นขึ้นมาแล้วสุดท้ายได้มาเล่นบทนี้จริงๆ
อยากฟัง
เอาเวอร์ชันไทยหรืออังกฤษ
เอาเอาเวอร์ชันไทยดีกว่าคุณท็อปนะ
เวอร์ชันไทย
นะ
เอา sample สั้นๆแล้วกันนะครับ
สั้นๆเอาสักสามนาทีสิ
เอา
โอ้โห
จบจบ
อ่ะ
จบไปก่อนแล้วด้วย
อ่ะ
อยากฉันอยากสร้างความฝัน อยากสรรสร้างสิ่งมหัศจรรย์ และอยากจะเสกเป่ามนต์ให้คนเชื่อมัน เหมือนมันเกิดขึ้นจริง อยากฉันอยากสร้างความฝัน อยากร้อนแรงดังประกายเพลิงจากไฟ อยากจะให้ถ้อยคำทุกคำพูดไป กระทบใจทุกคน อยากฉันอยากสร้างความฝัน
โอ้โห
ขอบคุณครับ
นี่ต้องบอกว่าใช้เอ่อทำนองเดิมแต่ว่าเป็นเนื้อไทย
ทำนองเดิม
ใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น I want to make magic อย่างเงี้ยครับอืม
ขนลุกจริงๆนะ อันนี้ฟังแล้วแบบว่าเนาะแบบเนื้อหาอะไรมันได้กันกับทำนองเลย แต่ว่าละครเรื่องนี้นะคะ คือเด็กๆพูดถึงผู้กำกับในเชิงความรัก จริง ๆ แล้วเขาไม่รู้หรอกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ในโรงงานที่เขาไม่เคยรู้ว่ามันเป็นโรงงานสำหรับเด็กเยาวชน
โรงงานนรก
อ้าวเขาพูดออกมาเอง เพราะว่าเด็กแต่ละคนซ้อมแล้วก็ล้มป่วยไปเรื่อยๆเรื่อย
จริงๆนะครับ
มันเป็นเรื่องอาถรรพ์
ๆมันยังไงคะมันยังไงคะ
นี่นี่เข้าคนแรกเลยป่ะ
คนคน
นัดป่วยก่อน
นี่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 
พี่บี้
ผ่าตัดไส้ติ่ง
พี่บี้อะไร
ติ่ง
ครั้งแรกที่มาอ่าน
พอพี่รับมาอีกวันหนึ่งไส้ติ่งแตกนะครับ
ไม่ใช่
คือมันเป็นอาถรรพ์ต่อกันแล้วหลังจากนั้นคือพิงก็ป่วยตอนแรกป่วยสิบกว่าวันเราก็นึกว่าคงป่วยปกติ ปรากฏเข้าโรงพยาบาลไปโดนฉีดยาฆ่าเชื้อไปสองวัน
ครับ
ไวรัสแบบว่าเต็มเส้นเลือดเลย
ต่อจากพี่มีใครต่อ
นัท
นู่นนู่น
นัททิว
จริงๆนัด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 ต่อจากบี้ครับ แต่ว่าผมไม่ถึงกับแบบว่าต้องนอนโรงพยาบาลแต่ว่าต้องให้ต้องให้ยาผ่านน้ำเกลือเหมือนกัน
แล้วก็มา
แล้วก็มา
พิงแล้วพิงต่อใคร
พิงก็
มาถึง
เป็นนัก
มาทางมาถึงรายนี้รับแทนทุกคนครับเป็นเดือน
ศักดาทร
ป่วยหนัก แล้วก็มีนี่ด้วย
ใช่โรสก็แบบเจ็บเป็นเจ็บเท้าอะค่ะ
โหยเท้านี่แบบ
ต้องไป
ต้องไปผ่าตัด
ผ่าเนื้อเลยครับผ่าเนื้อออกผ่าเนื้อทิ้ง
มันมันเน่าอะค่ะ
ไม่ได้ไหว้เจ้าที่ก่อนนะสิขอเข้ามา
เขาเต้นบัลเล่มากอะ
ครับก็เดี๋ยวอีกสองสามอาทิตย์นี้ก็จับตาดูสามคนนี้ให้ดี
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แล้วตอนนี้ใกล้เล่นแล้ว
ถูกต้อง
แล้วก็แท็บบี้ล่าสุดเพิ่งกระดูกซี่โครง
กระดูกซี่โครง
อ๋อ
ใช่
งั้นงั้นรอดไปละงั้นรอดละ
แล้วรอดแล้ว
ใช่ครับผมจะอุ้มพี่แท็บบี้ก็อุ้มไม่ได้เสียดายมาก
พี่ลิงครับไม่ทราบว่าพี่ลิงได้วางอะไรไว้หรือใส่ยศาอะไรไว้
นี่คุณก้องผลกระทบมาถึงรายการเราด้วยนะ นี่แค่ดิฉันสัมภาษณ์นี่ก็ยังเท้าเป็นแผลเลย
โอ้ยเออจริงจริง
นี่แค่สัมภาษณ์นะเนี่ย
พี่ท็อปคะเราล่าสุดหนูก็ฟาดอีกแล้ว
มิวสิกยังไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เป็นไร
อย่าให้
คือ
อย่าให้เป็นค่ะอะไรอีกใคร
ไม่จริงๆแล้วพี่ลิงบอกว่าอยากให้เป็นเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าเป็นนี่หมายถึงคนที่มาซ้อมบ่อยๆ
คุณท็อปไม่ใช่แค่นี้ใช่ไหมคุณท็อปยังไม่ใช่แค่นี้นะฮะจริงมีอาจารย์เยอะแยะมากมายในในในงานละครเวทีนี้ด้วยใช่ไหมคุณท็อป
อ๋อค่ะ เอ๊ะ เรามีนะคะคำพูดจากอาจารย์นะคะ ที่พูดถึงเหล่าบรรดาลูกศิษย์เด็ก ๆ ของพี่ลิงกันเราไปฟังกันเลยค่ะ
จริงเหรอ
Speak out.
มาที่นี่แล้วเก่งขึ้น มาที่นี่แล้วมีความรู้สึกว่าตนเองได้ดึงศักยภาพของตนเองออกมา ก็เป็นคำยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าบริษัท Dreambox นะคะเป็นบริษัทแล้วก็ทีมงานที่ทำงานคุณภาพจริงๆ ขอบคุณในเวทีต่างๆเหล่านั้น ท่านผู้ชมทุกท่านที่อาจจะชมรายการวันนี้อยู่นะคะ บางครั้งเรารู้สึกว่า เวทีแบบนี้มันจะมีประโยชน์อะไร เราใฝ่ฝันเหลือเกินที่เราอยากจะให้อุตสาหกรรมในเวทีการแสดงของคนไทยเราเนี่ยนะคะมีศักยภาพที่สูงในระดับมาตรฐานสากล วันนี้ค่ะบอกได้เลยว่าบนเวทีของ Fame The Musical เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเวทีของการประกวดทั้งหลายที่เราเห็นเนี่ยนะคะเขาสร้างคนที่มีคุณคุณค่าจริงๆ
Speak out.
พูดถึงคุณค่าของละครเวที Fame The Musical
เป็นอาจารย์ใหญ่ในเรื่องครับ
นอกจากครูอ้วนมณีนุชแล้วนะฮะก็ยังมีนะฮะครูน้ำมนต์ครูดุ๊กพานุเดชนะฮะครูเรต่อคุณท็อป
เคนเนตวัน หวายกฤตินันท์
เออเยอะไปหมดเลย
โอ้หลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะที่มาร่วมกันกับ Fame The Musical นะคะแม้แต่อยากรู้จังเลยจะเล่นกันเมื่อไหร่คะพี่ลิง
แสดงรอบแรกคือเก้ากันยาค่ะ
เก้ากันยา press มี press ก่อนใช่ไหมพี่ลิง
มี press วันที่แปด
วันที่แปด
ที่แปดเก้ากันยาเริ่ม
อุ้ยตาย
กี่วันก็เริ่มมาเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวสี่ว้ายตายแล้ว
สองอาทิตย์
อุ้ยรู้ไหมว่าอีกแค่สิบสองวันนะมิวสิกไปซ้อม
โดนอีกแล้วผมออกเลยดีกว่า
จริงๆแล้วมิวสิกเขาหนักต้องซ้อมดนตรี
แล้วเขาซ้อมมาจนแน่นแล้วใช่ไหมพี่ลิง
อย่างน้อยเนี่ยเขาเล่นเล่นได้แล้วนะ
อ๋อ
อย่างน้อยเนี่ยผมเล่นได้แล้วนะครับ
จ้า เต้นได้ไหมอยากดูมิวสิกเต้นให้ได้ด้วยได้ไหม
โอ้ยอันนั้นได้แน่นอนครับ
ได้
เต้นเนี่ยเขาโดนจี้อยู่
ใช่ไหมคะ
ให้เต้นให้ได้
ก็มีเก้าถึงสิบเอ็ด
เก้าถึงสิบเอ็ดนะเอาเอาอย่างนี้ชี้แจงดีกว่ารอบแล้วก็รายละเอียดต่างๆไปจองได้ที่ไหนเริ่มเล่นวันแรกเนี่ยวันที่เก้านะคะแล้วก็มีกี่รอบทั้งหมดคะ
อ่ามันจะเป็นเก้ารอบอะค่ะสามสัปดาห์นะคะเก้าถึงสิบเอ็ด
สิบหกถึง
สิบหกถึงสิบแปด
แล้วก็ยี่สิบสาม
ถึงยี่สิบห้า
ค่ะ
ค่ะแล้ววันละรอบถ้าศุกร์เสาร์ก็จะเป็นรอบทุ่มครึ่ง
ใช่
วันอาทิตย์ก็เป็นรอบบ่ายสอง
อ๋อเมื่อก่อนเสาร์อาทิตย์จะมีบ่ายสองไม่มีละเหลือแค่อาทิตย์รอบเดียวบ่ายสอง
เต้นกันขนาดนี้
ไม่ไหว
พลังหมด
คือค่ะมันไม่ถึงว่าจริงๆก็เผื่อไว้เหมือนกันว่าถ้ามันมันเป็นไปได้อย่างเงี้ยรอบวันเสาร์อาจจะสองรอบแต่ว่าคือแต่ดูจากคือการแสดงมันสามชั่วโมงแล้วก็ทั้งเต้นทั้งร้อง
เดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าเต้นกันสุดฤทธิ์สุดเดช
ใช่
เหงื่อทะลักโลงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
พี่ท็อปเอ้ยเราถึงไม่ได้ทำกุ้งนะ เต้นไม่ไหวหรอกเส้นติดมันแตกกันสองคน
แล้วก็เจาะเนี่ยถ้า ตอนนี้จองบัตรก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
banana booking dot com
ใช่ครับข้างล่าง
ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ
banana booking dot com hotline นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่งถึงหก ต้องรีบจองเลยคุณก้องเพราะว่าไม่ควรจะพลาดอะไรดีๆนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่า production ของเฟมทั้งหมดไม่ได้มานะคะ แต่พี่ลิงก็จัดการเขาเรียกว่าซื้อลิขสิทธิ์แปลแล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยเป็นเหมือนบรอดเวย์เลย
แล้วคุณท็อปบางคนนะจะรอจองแต่รอบสุดท้ายไม่ต้องค่ะ เพราะละครของเวที Dreambox เนี่ย ทุกรอบเล่นเหมือนกันหมด ไม่มีว่าจะรอบไหน improvise สดไม่มีเพราะพี่เป็นลูกค้าตลอด ทุกรอบจะเล่นยังไงก็เล่นอย่างนั้นถูกไหมฮะพี่เลงใช่ไม่ต้องรอรอบสุดท้ายจองได้ทุกรอบมีเพียงแค่ เก้า รอบเท่านั้น ที่เด็กพวกนี้จะมารวมตัวกันสร้างปรากฏการณ์ทางละครเวทีที่ยิ่งใหญ่ตระการตาสุดยอดของปี พี่เลง
ตอนนี้ที่เกาหลีเขาก็จะเล่นนะคะต่อจากเราในเดือนพฤศจิกายน
อ๋อครับพอดีว่าพอดีว่าผมติดคิวที่นี่แล้วก็เลย
พี่เลงบัตรราคาบัตรราคาเท่าไหร่
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
บัตรราคาเท่าไหร่คะ เดี๋ยวหนูดูให้
แปดร้อย
พี่เลง
แปดร้อย
แปดร้อยพันหนึ่งค่ะ แล้วก็พันสองพันห้าพันแปดแล้วก็สองพัน
แล้วก็มี สองพันห้าร้อยด้วยนะครับ
ไม่มี
ไม่มีครับขึ้นมานั่งบนเวทีเลย
เฮ้ยเราต้องไปดูสักรอบหนึ่งเพราะว่า
เราต้องไปดู
ภาพยนตร์แล้วก็เป็นซีรีส์ในฝันที่เป็นแรงบันดาลใจของตัวดิฉันเองเหมือนกัน แต่ไม่มี Academy จะเรียน น่าสงสารเดี๋ยวต้องไต่มาเองค่ะ
ใช่รุ่นก่อนๆไม่มี
ไม่มีมี Academy ลิงเทเซียค่ะ
ไม่มีเพนเทเชีย
ไม่มีเพนเทเซีย วันนี้นะคะ รายการ Speak Out ของเราก็มีดอกไม้สวยๆ จากร้านบางกอกไฉไลนะคะ ใครจะไปชมละครเรื่อง Fame The Musical ก็ไปจัดได้ที่ร้านบางกอกไฉไลเขารับจัดดอกไม้สดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มอบให้นะคะกับน้องๆนะคะเหล่าบรรดานักแสดงและผู้กำกับ Fame The Musical ค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่ลิงครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ให้เกียรติรายการ Speak Out นะคะ
ค่ะ
ไงจะไปเชียร์แน่นอนวันที่ เก้า กันยายนเริ่มเลยนะครับ สิ้นสุดเดือนกันยายนก็หมดแค่ เก้า รอบ
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเสื้อกั๊กหมุมจากร้านเธียเตอร์สยามเซ็นเตอร์ชั้น สาม ครับ
ค่ะ และสำหรับชุดของดิฉันนะคะ Dress Me Up at Crystal Park ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการออกแบบและเฟอร์นิเจอร์จาก เอ อ กครับ วันนี้เราทั้งหมด โอ้โห เยอะมากลาไปก่อนพบกันใหม่กับรายการ Speak Out ทุกวันศุกร์นะครับ สวัสดีครับ
Fame The Musical ค่ะ เย้
Speak out. Speak out. Speak out. Speak out.